แสงแดดสีส้มยามเย็น อาบไล้ยอดพระปราง Wat Arun ราชวราราม ทอประกายระยิบระยับสะท้อนผิวน้ำเจ้าพระยา กลิ่นหอมของธูปเทียนผสมผสานกับกลิ่นเครื่องเทศร้อนแรงจากร้านอาหารข้างทาง สร้างบรรยากาศที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ใดในจักรวาล เบนเทนนิสัน ในเสื้อยืดสีดำลายเขียวเอกลักษณ์ ยืนสูดอากาศร้อนชื้นของกรุงเทพมหานครเข้าปอดอย่างเต็มที่ พลางเคี้ยวหมูปิ้งไม้สุดท้ายในมือด้วยความเอร็ดอร่อย เขาหันไปมองปู่แม็กซ์ที่กำลังพยายามใช้ส้อมจิ้มแมลงทอดกินอย่างทุลักทุเล เบนหัวเราะเบาๆให้กับความสงบสุขที่หาได้ยากนี้ แต่ทว่าสัญชาตญาณฮีโร่ของเขาเริ่มทำงาน เมื่อนาฬิกา Omnitrix ที่ข้อมือซ้ายส่งเสียงร้องเตือนแหลมสูง พร้อมกับแสงสีเขียวที่กระพริบถี่รัว หน้าปัดไม่ได้ชี้ไปที่เอเลี่ยนตัวใดตัวหนึ่ง แต่กลับหมุนวนราวกับกำลังจับคลื่นพลังงานมหาศาลที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินนครหลวงแห่งนี้ ห่างออกไปไม่ไกล ณ บริเวณสนามหลวง มิโดริยะอิซึกุ หรือเดกุ กำลังจดบันทึกยิกยิกลงในสมุดเล่มเล็ก ดวงตาเป็นประกายขณะสังเกตสถาปัตยกรรมไทย โดยมีบาคุโกะคัตสึกิ เดินล้วงกระเป๋าทำหน้าบอกบุญไม่รับอยู่ข้างๆ เสียงบ่นของบาคุโกะดังแทรกเสียงจอแจของผู้คน เขาหงุดหงิดกับอากาศร้อน และการต้องมาเดินลาดตระเวนในงานเทศกาลแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ที่ดูสงบเงียบเกินไปสำหรับฮีโร่สายบู๊อย่างเขา แต่แล้ว ธนา เด็กวัดหนุ่มวัยรุ่นผู้นำทาง ก็หยุดเดินกระทันหัน ดวงตาของธนาเบิกกว้าง เขาหันไปมองท้องฟ้าทิศเหนือ สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของวิญญาณเจ้าที่ที่กำลังกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น เงาทะมึนขนาดมหึมาก็พาดผ่านท้องฟ้า โดรนจักรกลต่างดาวรูปทรงคล้ายปลาหมึกยักษ์ พุ่งลงมาจากชั้นบรรยากาศ กระแทกพื้นดินจนเกิดแรงลมกรรโชก ร่มกันแดดและว่าวไทยที่ประดับอยู่ปลิวว่อนไปทั่วท้องฟ้า เสียงระเบิดดังกึกก้อง ปลุกสัญชาตญาณการต่อสู้ของทุกคน เบนไม่รอช้า เขากระแทกหน้าปัดนาฬิกา แสงสีเขียวสว่างวาบไปทั่วบริเวณ ร่างของเด็กหนุ่มขยายใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อสีแดงสดปูดโปน พร้อมแขนสี่ข้างที่ทรงพลัง เขาแปลงร่างเป็น Four Arms พร้อมกระโจนเข้าใส่โดรนยักษ์นั้นทันที หมัดทั้งสี่ระดมทุบใส่เกราะโลหะเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แต่ภาพที่คนภายนอกเห็น คือสัตว์ประหลาดสี่แขนกำลังอาละวาดทำลายเมือง เดกุที่เห็นเหตุการณ์จากระยะไกลเข้าใจผิดทันที เขาคิดว่านี่คือวิลเลนประพาสกลายพันธุ์ที่กำลังโจมตีประชาชน ประกายสายฟ้าสีเขียวพวยพุ่งออกจากร่างของเดกุ เขาดีดตัวพุ่งเข้าหาเบนด้วยความเร็วสูง พร้อมตะโกนก้อง Smash หมัดขวาที่อัดแน่นด้วยพลัง One for All พุ่งเข้าปะทะกับฝ่ามือของ Four Arms แรงปะทะสร้างคลื่นกระแทกวงกว้างจนฝุ่นตลบ การต่อสู้ระหว่างฮีโร่สองจักรวาลอุบัติขึ้นท่ามกลางความเข้าใจผิด เบนพยายามตะโกนอธิบาย แต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยเสียงระเบิดจากฝีมือของบาคุโกะที่พุ่งเข้ามาสมทบด้วยท่า Howitzer Impact เปลวเพลิงจากการระเบิดหมุนวนรอบตัวเอเลี่ยนสี่แขน เบนต้องเปลี่ยนร่างเป็นไดมอนด์เฮดสร้างกำแพงเพชรขึ้นมาป้องกันการโจมตีอันรวดเร็วและรุนแรงของเด็กหนุ่มทั้งสอง สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง เมื่อ Vilgax ปรากฏตัวขึ้นเหนือท้องฟ้า ยานรบของมันยิงลำแสงสีแดงลงไปยังยอดเจดีย์ Wat Arun ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อดึงแกนพลังงานโบราณที่ซ่อนอยู่ พลังงานสีทองไหลทะลักออกมา เปลี่ยนสภาพวัตถุรอบข้าง รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่วิ่งอยู่บนรางถูกคลื่นพลังงานครอบงำ กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดจักรกลชีวภาพ หรือโนมุสายพันธุ์จักรกล มันเริ่มอาละวาดฟาดงวงฟาดงาใส่ตึกสูงใจกลางกรุงเทพ ธนาเห็นท่าไม่ดี จึงรวบรวมสมาธิ ใช้พลังจิตตะโกนส่งกระแสจิตเข้าไปในหัวของทั้งเบน เดกุ และ Bakugo เสียงของเด็กวัดหนุ่มดังก้องกังวานในคิดของพวกเขา ให้หยุดสู้กันเองแล้วมองดูศัตรูที่แท้จริง ภาพของโนมุจักรกลที่กำลังกลืนกินเมืองฉายชัดในหัวของทุกคน เดกุชะงักกึกเมื่อเห็นเบนเปลี่ยนร่างอีกครั้ง คราวนี้เป็น Upgrade เอเลี่ยนที่มีร่างกายเป็นของเหลวโลหะสีดำเขียว เบนไม่ได้โจมตีพวกเขา แต่พุ่งเข้าไปผสานร่างกับซากรถตุกๆที่พังเสียหาย เปลี่ยนมันให้กลายเป็นยานรบความเร็วสูงที่ติดตั้งปืนใหญ่พลาสมา การกระทำนั้นพิสูจน์เจตนา เดกุหันไปสบตากับ Bakugo แม้จะไม่ต้องพูดอะไรกัน แต่พวกเขาก็รู้ทันทีว่าต้องทำอะไร พันธมิตรเฉพาะกิจก่อกำเนิดขึ้นท่ามกลางวิกฤต เบนในร่าง Upgrade ที่สิงสู่รถตุกๆ ตะโกนเรียกให้ฮีโร่จากญี่ปุ่นกระโดดขึ้นมา Bakugo กระโดดขึ้นไปยืนบนหลังคาตุกๆ ปล่อยระเบิดเพลิงใส่ฝูงโดรนที่บินไล่ล่า ส่วนเดกุเกาะอยู่ที่ด้านข้าง ใช้แส้ทมิฬยึดเกาะเสาไฟฟ้า เพื่อช่วยเลี้ยวรถหลบหลีกสิ่งกีดขวางด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ รถตุกๆไฮเทคซิ่งฝ่าการจราจรที่โกลาหล ลัดเลาะไปตามตรอกซอยแคบๆของเยาวราช แสงไฟนีออนยามค่ำคืนสะท้อนกับเกราะเลเซอร์ของรถตุกๆ จนเกิดเป็นลำแสงหลากสีสัน กลิ่นยางไหม้และเสียงเครื่องยนต์เทอร์โบดังกระหึ่มไปทั่ว เมื่อมาถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยา โนมุจักรกลยักษ์กำลังจะดูดกลืนพลังงานเฮือกสุดท้ายจาก Wat Arun Vilgax ยืนบัญชาการอยู่อย่างผู้ชนะ เบนรู้ดีว่าลำพังพลังของตุกตุก Upgrade ไม่เพียงพอ เขาดีดตัวออกจากรถ กลางอากาศนั้นเขาหมุนหน้าปัดนาฬิกาอีกครั้ง คราวนี้เขาเลือก Heat Blast มนุษย์เพลิงผู้ร้อนแรง เบนตะโกนบอกแผนการให้เดกุและ Bakugo ฟังอย่างรวดเร็ว Bakugo แสยะยิ้มอย่างพึงพอใจ เขาจิตชนวนระเบิดเหงื่อในถุงมือจนถึงขีดสุด สร้างพายุมนต์เพลิงขนาดมหึมาล้อมรอบตัว Vilgax และโนมุไว้ Heat Blast พ่นไฟเสริมเข้าไปในพายุของ Bakugo เพิ่มความร้อนแรงจนอากาศรอบข้างบิดเบี้ยว หลอมละลายเกราะของโนมุจนเผยให้เห็นแกนกลาง จังหวะนั้นเอง เดกุรวบรวมพลัง One For All ไว้ที่ขาทั้งสองข้าง เขาได้รับแรงบันดาลใจจากการเคลื่อนไหวของนักมวยไทยที่เห็นในโปสเตอร์ข้างทาง ผสมผสานกับการดีดตัวด้วยความเร็วสูงสุด เดกุพุ่งผ่านช่องว่างของพายุเพลิง ขาขวาเงื้อขึ้นสูง ก่อนจะฟาดลงมาด้วยท่วงท่าที่ดุดันและงดงาม เขาตะโกนชื่อท่าไม้ตายใหม่ที่คิดค้นขึ้นเดี๋ยวนั้น สยามสแมช ส้นเท้าของเขาปะทะเข้ากับแกนกลางของโนมุอย่างจัง แรงกระแทกสร้างคลื่นลมมหาศาลพัดพายุเพลิงให้กระจายออกเป็นวงกว้าง ราวกับดอกไม้ไฟลูกใหญ่ที่ระเบิดเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา Vilgax ที่เสียท่าถูกแรงระเบิดซัดกระเด็นกลับเข้าไปในยานแม่ที่กำลังเสียการควบคุม เมื่อฝุ่นควันจางลง แสงจันทร์สาดส่องลงมายังลานวัดที่เสียหายเพียงเล็กน้อย ฮีโร่ทั้งสามยืนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยอ่อน แต่เปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ
ธนาวิ่งเข้ามาขอบคุณพวกเขาทั้งน้ำตา ยกมือไหว้แบบไทยด้วยความซาบซึ้ง เบนคืนร่างเป็นมนุษย์ ยิ้มร่าพลางตบไหล่เดกุและ Bakugo เขาบอกว่าไม่เคยเจอทีมเวิร์กที่บ้าดีเดือดขนาดนี้มาก่อน Bakugo สะบัดหน้าหนีแก้เขิน แต่ก็ยอมรับในใจว่าเจ้าเอเลี่ยนนี้ก็เก่งไม่เบา ส่วนเดกุยังคงพึมพำวิเคราะห์พลังของเบนไม่หยุด เรื่องราวจบลงด้วยภาพของฮีโร่ต่างมิติ นั่งล้อมวงกินโรตีสายไหมริมทางเดินเลียบแม่น้ำ แลกเปลี่ยนเรื่องราวการผจญภัย ภาษาที่แตกต่างถูกเชื่อมโยงด้วยหัวใจของฮีโร่ที่ไม่ว่าจะมาจากดาวดวงไหน หรือมีพลังรูปแบบใด ปลายทางของพวกเขาก็คือการปกป้องรอยยิ้มของผู้คนเหมือนกัน